เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นข่าวดีตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการประชุมกันไปเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2563 นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบในเรื่องของการอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับเป็นรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็นเพื่อบริหารจัดการหน้ากากอนามัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับโดยเขาจะดำเนินการจัดซื้อหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศนะครับเรามาดูในรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาได้เห็นชอบให้กระทรวงพาณิชย์นะครับใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยในการเป็นค่าจัดซื้อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สำหรับกระจายให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงจำนวน770,400,000 บาทนะครับแล้วก็2เนี่ยเป็นค่าบริหารจัดการการกระจายสินค้าจำนวน 30,666,000 บาทนะครับ สาระสำคัญของโครงการเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบริหารจัดการหน้ากากอนามัยให้เป็นไปตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับวิธีการดำเนินการเนี่ยก็คือจัดซื้อหน้ากากอนามัย กระทรวงพาณิชย์จะจัดซื้อหน้ากากอนามัยโดยตรงนะครับจากโรงงานผู้ผลิตตามกำลังการผลิตที่มีอย่างเหมาะสมและให้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเป็นผู้จัดส่งหน้ากากอนามัยจากโรงงานผู้ผลิตไปให้กระทรวงมหาดไทยในการกระจายให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ทุกจังหวัดตามความเหมาะสมนะครับสำหรับการจัดสรรและการกระจายเนี่ยกระทรวงมหาดไทยจะกระจายให้กับประชาชนทุกกลุ่มในพื้นที่ระยะเวลาดำเนินการนะครับในช่วงเดือนเมษายนถึงตุลาคม 2563 นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยเขาจะจัดส่งให้กับพี่น้องประชาชนถึงบ้านเลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในทุกจังหวัดเลยนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ